นะวันนี้เรามาโกยเอามูลไส้เดือนไปใส่ผักนะคะ นี่โกยเอา เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเอาขุยของมูลไส้เดือนไปใส่ผักของเรานะคะ ได้แล้วก็ไปเลยค่ะ ตามไปเลย ตามไปเลย นี่แน่เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตามไปตามไปเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ หลังจากที่เราได้มูลไส้เดือนมาแล้ว คุณแม่ก็จะ นำเพื่อนมาเก็บ ซาก วัชพืชกำจัดวัชพืชจาก เราปลูก เราปลูก ใบ ขึ้นช่ายในกระถางสวยมากแล้วนะคะ ในฤดูร้อนแค่นี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะคะ เราก็กำจัดข้างนอก กระถางเราก็ดึงออกเลยนะคะ เก็บออกให้หมดนะคะ เก็บออกข้างในก็เก็บออกนะคะ เราต้องดู ดูว่ามันมีวัชพืชไหมนี่เจอแล้วนี่นะคะ เจอแล้วเราก็ดึงออกเลย ตรงนี้มีวัชพืชไหม นี่ไงวัชพืชดึงออกเลยนะคะนี่รากของมันก็ตรวจดูว่ามีวัชพืชไหมนี่แน่เจออีกแล้วนี่นะคะนี่วัชพืช ที่ไม่ใช่ก็คือพืชที่เราไม่ต้องการเขาเรียกว่าวัชพืชเนาะอันนี้ผักขึ้นช่ายสวยๆนะคะ ในฤดูแล้งปลูกได้ทนทานขนาดนี้คุณแม่ก็ภูมิใจแล้วนะคะ เราจะปลูกอย่างไรให้สวยงาม เราจะปลูกผักขึ้นช่ายอย่างไรให้สวยงามในฤดูแล้งนะคะ ให้รอดในฤดูแล้ง ลำดับต่อไปหลังจากที่เราเอา วัชพืชกำจัดวัชพืชออกไปหมดแล้วเราก็พรวนดินนะ พรวนดินในกระถาง โดยใช้ส้อมพรวนนี่นะคะพรวนไปเลย วันนี้เราจะมาเติมปุ๋ยให้เขาเติมดินให้เขานิดหน่อยนะคะ ก็คือกระถางเนี่ยมัน ดินยังมีน้อยนะคะ ดินน้อย คุณแม่ก็มาเติม เติมปุ๋ย ให้กับ ผักขึ้นช่าย แต่ว่าปุ๋ยที่คุณแม่เติมวันนี้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนที่เราไปไปเอามาตะกี้นี้นะ เนี่ยนี่ก็ตักใส่เลยหลังจากที่เราพรวนเสร็จแล้วเราก็ตักใส่เลย ตักใส่ปึ๊บปึ๊บ อืมตักใส่ สีมันเหมือนกันกับดินเลยนะคะ พอประมาณนะคะสักสามสี่ สามสามสี่ช้อนก็พอเออเนี่ย สามสี่ช้อนก็พอ เดี๋ยวเขาจะเกิดอาการตุยไปนะคะ ถ้าเราใส่เยอะเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็เอาดินมาใส่นิดหน่อยนะคะ ดินมาใส่นิดหน่อย ต่อไปเป็นการเติมดินนะคะเมื่อกี้นี่เราเติมปุ๋ยมูลไส้เดือนไปแล้วทีนี้เติมดิน เติมดินนิดหน่อย เออเติมดินนิดหน่อยนะคะ เขาจะได้อยู่อย่างสบายไม่ต้องแออัด มันมันจะได้มีสารอาหารครบถ้วนนะคะ มีทั้งดินมีทั้งปุ๋ยให้เขาได้อยู่อย่างสบาย เป็นคอนโดสวยๆเลยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการรดน้ำค่ะ สำหรับน้ำที่เราใช้รด แต่ละรอบนะคะ อย่าอย่าเอาน้ำที่ น้ำหมักมูลวัวเข้มนะคะ เอาจืดๆจางๆ สีจางนิดหน่อย สีไม่เข้มข้นนะคะ นี่คุณแม่ได้ผสมน้ำแล้ว ก็คือ หลังจากที่เราแช่มูลวัวนะคะ เราก็ตักมาใส่ กระถางนี่ เราจะรดต้น ผักขึ้นช่ายนะคะ ได้แล้วเราเอามาแล้วก็ผสมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนิดหน่อย นะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนิดหน่อย นะคะ แล้วเราก็รดเลยรดเลย รดให้ชุ่ม นะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้ รับสารอาหารที่ถูกต้องก็คือกินอิ่มนอนหลับเหมือนคนนะคะ <laughs> นี่ถือว่าเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เราก็เอาไปเก็บไว้ใน ร่มลำไรนะคะ